ผมจะสร้างสนามรถแข่งไว้ในบ้านครับทุกคนนี่รอดูเลยครับทุกคนบ้านหลังนี้เละแน่และอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะทุกคนนี่นี่คือจุดเริ่มต้นนะเราจะดิฟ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 รอบบ้านเลยดิฟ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 นี่คือเส้นชัยของเราอยู่ตรงนี้เลยแต่ผมมีตัวช่วยครับวริกัรผมเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้ออะไรมาเสื้อนักแข่งครับต้องใส่ทีมนี้ทีมนี้ก็ดีเหมือนกัน เริ่มได้ครับทุกคนเนี่ยเอาประมาณแบบไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมากเราจะทําอย่างนี้ไปเรื่อยๆๆจนเต็มบ้านรับรองบ้านแตกแน่นอนไม่อยากในสภาพตอนเก็บเลยเจอกการเก็บเองครับเฮ้ยเดี๋ยวมาครับทุกคนเราจะมาลองดิฟโทว์กัน Let's go ไปไอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยเยเฮ้ยเฮ้ยเยย คือมันสนามมันเล็กเกินถือว่าประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวเราสร้างต่อครับทุกคน Let's go โอ้ยทุกคนดูดิโคตรเฟี้ยวโอ้เทระเบิดเลยครับบรรยากาศเป็นไงครับสู้ไหมเป็นสู้ก็ต้องสู้ครับ Let's go เราเสร็จไปีเทียบร้อยแล้วดูหูวิคือบแบบเต็มพื้นที่บ้านเลยโคตดเท่โคตดอันตรายไฮไลท์เลยครับสบปอนเซอร์ของคลิปนี้ครับสบู่ไดเม่ครับอยู่หนะ้าใส่กิ้งทีมนางฟ้าเซรั่มนางฟ้าก็ใช้บำรุงครับหน้าใส่กิ้งเลยดูเราจะลองเทสดูมันจะเล่นได้จริงหรือเปล่ปาบอกก่อนเลยนะผมเล่นไม่เป็นแต่ก็จะลองดิฟดูไป ตรงนี้คือไฮไลท์ครับ <motion> ท oh. okay, oh. okay. oh. okay. oh. ุกคนนี่ไฮไลท์เลยโดนัทมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย้ยโอ้ยโ้ยโอ้ยโอ้ยอ้โอ้ยโ้ยโอ้ยโโอ้ยโอ้โอ้ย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 โ้อ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้้โอ้้โ้โอ้้โ้โอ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 ้ แต่สิ่งที่ชอบที่สุดนะพี่ไม่ใช่อะไรคือไฟออกท่อใช่ไหมไหนไหนไหนโอ้โหอะไรอะนี่อะไรกันนะเอออะไรอะทูเขาสร้างสนามรถแข่งอยู่ในบ้านของเราโอ้มันรกเต็มบ้านเลยแก่ทำอะไรอีกเนี่ยพี่คิวแกเขาอุตส่าห์ติดมาวันทั้งสองวันเลยนะแกเธอดูเนี่ยครับสวยมากเลยนะสวยไหมมันรกเต็มบ้านเลย